อีกสักข้อหนึ่งนะครับ ผู้ถามถามว่าทำไมเวลาตามลมหายใจสัก 2-3 นาทีแล้วจะรู้สึกว่าสับประงกเนี่ยทั้งๆที่ไม่ง่วง ในช่วงที่สับประงกนั้นนะครับเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวันที่ก็ผ่านแวบเข้ามาในความคิดอย่างนี้ถามว่าจะจับลมหายใจไม่ติดใช่ไหม
ใช่ คือเพราะว่าในขณะที่คิดว่ากำลังนั่งสมาธิอยู่เนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยจิตมันไม่ได้อยู่กับลมหายใจ สิ่งที่พิสูจน์ก็คือความคิดที่มันแวบเข้ามานั่นแหละมันเป็นเครื่องพิสูจน์บอกแล้วเพราะถ้าหากว่าจิตคือความรู้สึกรวบรวมจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจจะไม่มีอะไรที่ผ่านเข้ามา คือผ่านเข้ามาทำให้สะดุดได้แต่นี่ผ่านเข้ามาแสดงว่าช่วงนั้น ทีนี้เจ้าตัวก็นึกว่าเรากำลังนั่งตั้งใจนี่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้หลุดออกไปจากสมาธิเลยแต่ความเป็นจริงเนี่ยมันหลุดแล้วเพราะสติที่ยังไม่มั่นคงนี่มันอาจจะขาดได้เร็วๆง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารู้สึกว่าเป็นอย่างนี้ก็ยืดตัวตรงแล้วกำหนดจิตอยู่กับลมหายใจ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยการตามลมหายใจยาว
ซึ่งก็จะคล้ายกับอีกท่านหนึ่งที่ถามมาบอกว่า ขณะที่ตั้งใจจะหลับระหว่างช่วงจะหลับและรู้สึกตัวจะมีความรู้สึกวูบหนึ่งคล้ายน้ำหรือคลื่นแต่ว่าจับไม่ได้แต่พอจะจับก็จะรู้สึกตัวแต่ถ้าปล่อยไปก็จะหลับไปเลยคืออยู่ระหว่างช่วงหลับกับตื่นถามว่าสิ่งนี้คือนิมิตไหม
ไม่ใช่นิมิตนะสิ่งนี้ไม่ใช่นิมิตสิ่งนี้เป็นอาการที่ผู้ปฏิบัติเอง ยังไม่สามารถจะควบคุมจิตให้สดใสแล้วก็ตื่นอยู่กับลมหายใจ คำว่าตื่นไม่ใช่ตื่นเต้นนะฮะแต่หมายความว่า มันตื่นมันผ่องใสจิตใจเนี่ยแล้วก็รู้ลมหายใจเข้าออกทีนี้อาจจะเกิดอาการเพลียหรือว่าอาจจะเกิดอาการที่มันเหนื่อยหน่ายในการที่จะทำโดยไม่รู้ตัวมันก็เลยเกิดความง่วงเพราะเราหลับตาอยู่ใช่ไหมคะซึ่งมันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นที่ว่าอย่างนี้ไม่ใช่นิมิตนิมิตนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่จิตมันสงบ และมันก็อาจจะเป็นสีแสงเสียงภาพก็สุดแล้วแต่ อันนั้นเป็นอีกต่างหาก
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบีแผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีพรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันที่คาดกันว่ามีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโย ธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี